สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องช่างเทอดจำปาดงคนลั่นทุ่งค่ะ อัปเดตหน้างานเช้านี้ของทีมงานช่างเทอดนะคะ อันนี้ก็ลุยนะคะ ลุยแต่เช้าเลยวันนี้ขึ้นติด เหล็กแหลมเหมือนเดิมค่ะ วันนี้จะลุยด้านนี้ให้เสร็จก่อนนะคะ ลุยด้านนี้ให้เสร็จก่อนแล้วค่อยลุยด้านหลังเนาะค่ะ อันนี้ก็ติดเหล็กแหลมนะคะ บรรยากาศวันนี้ก็มีลมหนาวนะคะ อากาศเย็นๆแล้วเย็นเย็นเล็กน้อยนะคะเนาะเริ่มหนาวมาแล้วเนาะค่ะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ เริ่มฤดูหนาวเข้ามาแล้วค่ะ อันนี้ก็ติดเหล็กแหลมไปแล้วได้5ตัว6ตัวแล้วนะคะ ตัวที่6ขึ้นไปแล้วเนาะค่ะ ค่ะก็ดูสวยงามมากเลยเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็วัดระยะขีด10 เซนนะคะเนาะช่างเทอดก็โอเค เชื่อมนะคะเชื่อมติดเหล็กแหลมด้านหน้า ก็ลุยกันตั้งแต่เช้าเลยนะคะเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวก็น้องตั้นก็คอยหยิบยื่นนะคะเหล็กแหลมให้แล้วก็ช่วยน้องคิงจับบันไดนะคะ ส่วนน้องคิงก็ ไล่ยิงสกรูนะคะ ยึดกับตะข่ายนะคะ ยึดกับตะข่ายด้านบน เพราะว่าเมื่อวานนี้ยิงยังไม่เสร็จนะคะค่ำก่อนเนาะค่ะ นี่ก็ไล่ยิงแล้วก็ช่างเทอดก็เชื่อมเหล็กแหลมไล่ตามหลังไปเลยเนาะค่ะ แบ่งคนละหน้าที่ค่ะ แบ่งคนละหน้าที่ ค่ะ ให้ช่างเทอด เพิ่นเก็บ ติดเหล็กแหลมเสร็จก่อนนะคะ น้องตั้นแล้วค่อยทาสีพ่นสีทีหลังเนาะจ้ะ ก็พ่นสีทีเดียว เสร็จเลยนะคะ จะได้ไม่ กลับมาทำอีกนะคะ ไม่ได้กลับมาถ่ายอีก คือต้องเชื่อมเหล็กแล้วก็ติดเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ติดเสร็จแล้วเรียบร้อย ก็มาลุย ทาสีนะคะ เก็บสี นี่ก็น้องคิงก็ไล่ไป ใกล้เสร็จแล้วนะคะ ไล่ไปใกล้เสร็จแล้ว ค่ะ บรรยากาศวันนี้ไม่เห็นแสงแดดเลยนะคะ ก็ มีแดดอ่อนๆนะคะ ลมเริ่มพัด นั่งอยู่เฉยไม่ได้เลย เพราะว่าอากาศเริ่มหนาวแล้วนะคะ อากาศเริ่มหนาวแล้ว บรรยากาศรอบๆสวน สาวมนชัยร่มรื่นน่าอยู่มากนะคะ ต้นไม้ เขียวชอุ่มทุ่งนาสีเขียวเนาะ ค่ะ แต่ว่าวันนี้ก็ไม่ลมเท่าไหร่เมื่อวานนี้ลมแรงมาก วันนี้ก็มีอากาศเย็นๆเนาะค่ะ มีอากาศเย็นเล็กน้อย ค่ะนี่ก็ไล่เชื่อมไล่เชื่อมตรงนี้เสร็จก็ช่างเทอดก็จะมาเก็บ รอยเชื่อมนะคะ มา เชื่อมเหล็กแหลมตรงที่ด้านหลังอีกเนาะค่ะเสริมขึ้นอีก ก็ลุยลุยงานกันเนาะค่ะเนาะ ก็น้องตันก็ทำคลิปเกี่ยวกับการทำงานของ ช่างเทอดเนาะค่ะก็ ทำงานน้องตั้นก็ถ่ายคลิปทำงานนี่เนาะทำคลิปทำงานให้ได้รับชมกันเนาะค่ะดูฝีมือช่างเทอดเป็นยังไงเนาะค่ะเนาะ นี่ ก็ประมาณนี้ค่ะ ก็โอเคค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และฝากชมคลิปจนจบคลิปด้วยนะคะกราบขอบพระคุณ FC ทุกท่าน ทุกกำลังใจให้กับช่องช่างเทอดจำปาดงคนลั่นทุ่งค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำๆรวยๆ ทุกๆท่าน คิดสิ่งใดให้สมดังปรารถนาค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และฝากชมคลิปจนจบคลิปด้วยนะคะ อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะคะ ชมคลิปให้น้องตั้นจบก่อนนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ บ๊ายบายค่ะกราบสวัสดีค่ะ